สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วนะว่า ชื่อพระอะไรนะครับผม หรือชื่ออะไรนะครับผมวันนี้จะมาแยกแยะนะครับระหว่างสำริด สำริดสามกษัตริย์นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นสำริดสามกษัตริย์นะครับ เนี่ยจะผสม ทองแดงทอง นาค สำริดต่างๆหรือโลหะต่างๆนะครับมาหลอมมารวมกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์โบราณแท้นะครับ เพื่อนๆนะครับผมชื่นชอบนะครับจำเนื้อตัวนี้ไว้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเนื้อทองเหลือง อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับไม่สำริดนะครับ เป็นทองเหลืองผสมนะครับหรือคนเฒ่าคนแก่เขาก็ว่าสำริดนะครับผม เนี่ยเพราะสมัยแต่ก่อนมันไม่มีเนื้ออะไรที่ชัดนะครับผมส่วนมากจะเป็นโลหะอะไรมาผสมนะครับหลอมรวมได้คือหลอม ก็ผสมได้หมดนะครับผมนี่ ดูนะครับ